เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้ก็อยู่กับผมสกายเราอยู่ในเกม Valorant เช่นเคยนะครับเราอยู่ในช่วงเพื่อนแบกไม่แบกเพื่อนนะครับอีกแล้วนะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็จะเป็นการตัดไฮไลท์ในเกมเกมนั้นนะครับผมระหว่างเพื่อนของผมแล้วก็ผมนะอาจจะมีช็อตเศร้าช็อตฮาช็อตเครียดอะไรเศร้ากับเครียดนี่ไม่น่าจะมีมากหรอก <laughs> น่าจะเป็นช็อตฮากับช็อตตึงมากกว่านะครับผมโอเคครับขอให้ enjoy กับคลิปครับถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนมาดูกันเยอะๆล่ะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ enjoy กับคลิปครับไปดูคลิปกันดีกว่าไป
กระสุนมันกูกูไม่นี่ก็ได้
จงโอโหใส่ จงโอโหใส่ข้านะ
อีกหน่อยมาแล้ว
บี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  ฮุกขวาเพื่อน
กูรวบกูรวบกูรวบไปแล้ว
โอ้ยรวบไร
ก็กูรวบเท่าที่กูรวบได้ไอ้เหี้ย
ข้างบนกูยิงไม่โดนเลย
มีป้อมบนกูก็
กูยิงไม่โดนเลย
นี่
ไปแล้ว
วิ่งออกไปแล้ววิ่งออกไปแล้ว
นิ่ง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 
ไปนู่นแล้ว ยาวแน่
ตัวสามตัววิ่งไปเลย
ระวังยาวระวังยาว
ยาวยาวยาว
เมื่อกี้วาร์ปไหมอ่ะ
อืม
ยาว
ยาวก็เหี้ยอะไรอีเวน
มึงน่ะวิ่งออกยาวแล้วก็ไปดูเลยก็ได้นะ
จงโอ จงโอโหยข้า
เดี๋ยวนะเอาห้องน้ำมาอยู่วันนี้
นี่ไงนี่ไง
กระสุนเหลืออยู่สี่นัดว่ะเพื่อน
เฮ้ยมันเลยมันเลยผิดสูตรผิดสูตรเลย
กระสุนเหลืออยู่สี่นัดแบงค์
อ้อมห้องน้ำ
ไม่มีใครรู้นายเพื่อนมั้ง
กลับห้องน้ำ
เราดูวะ
จงโอโหใส่ข้า
ใจร้ายดัดวิ่งดูหมดเลยไม่ไม่มีใครล็อกห้องนายเพื่อนเลย
ไม่เป็นไรปล่อยให้เพื่อนตายไป
มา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 
เฮ้ยมีนี่ หนึ่ง สองสาม มาเล่นไกลมาเล่นไกล
มีเป็ดตัวหนึ่ง
เอาแล้วเพื่อนกูเจ็บหมดแล้วกูต้องรีบไปช่วยเพื่อนกูแล้วแป๊บนึง
คูก้าคูคูก้า
ขโมยขโมย
อีกแล้ว
อีก
ไอ้กูเชื่อได้ไหมกูล็อกล่าเนี่ยวะ
ล็อกบนล็อกบนกับล็อกรอสักคนแล้วก็ไปดูไกลสักคนเฉินวิ่ง
แผ่นแล้วแผ่นแล้ว
ห้องน้ำ
ไปก็ได้
แลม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 เข้าแลมเข้าแลม
แลมเบา
เฉินมึงวิ่งแต่ไม่ต้องย่อนะวิ่งนะ
แลมแลมแลม
ไปเลย เออ
วันเดียววันเดียวแล้ววันเดียวแล้ว
โอ้แอบมุมอยู่นี่ตัวนึง
โยนเกมอีกแล้วว่ะ
ไม่ได้โยนหรอกนึกว่าแอบนึกว่ามันไม่แอบแล้วเมื่อกี้เห็นมันถอยไปไงในแมป เอาวันเดลไปแจกแล้วชัดๆ สวย ขวามึงเฉิน โอเคจะตายครับ
ปิดร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบปิด
โอ้ เจ็ดห้าเจ็ดโยรุแปดสอง
มาแล้วนะ
โยรุข้างบน
มาเดี๋ยว
เหมือนอยู่นี่ซันอยู่นี่หมดเลย
มาละ
เอวางแล้ว
Spike planted.
มิมไม่เจ็บนะ
One enemy remaining.
โยรู้เจ็บ
Last player standing.
เฮ้ยอิดได้ยินไหม
เจ็ดหนึ่ง สวยเพื่อน
คิวจอยในแรม
หรือแล้วหรือแล้ว
คิวจอยในแรม นั่นน่ะ
เฮเว่นเพื่อน
ที่เหลือไม่รู้ ผมดูหลังให้อยู่
One enemy remaining.
ในไซส์หมดเลย
อยู่นี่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 
วิ่งมาแล้วผมวิ่งมาแล้ว
ข้างบนข้างบน เฮ้ย
ข้างบนอีกแล้วนะ
เดี๋ยวกูนั่งขัดขัดสมาธิ
เออเออเออ
หลังเข้าหลังเข้านะระวัง
อ่าในไซส์มีสองตัว
เออ มันร้อยยี่สิบห้าแล้วเพื่อน สกายอ่ะร้อยยี่สิบห้าแล้ว
ในข้างในซันระวัง อุ้ยหน้าเพื่อนกูขาวเนี่ย
One enemy remaining.
คิวจอยไม่รู้ครับ
บ้านมัน บ้านเราบ้านเรา
บ้านใครเนี่ย
ไม่
อีกคนไว้
บ้านเราบ้านเรา
โอเคบ้านเรา จงเชื่อนะจงเชื่อมั่นในตัวข้า
เนี่ยคนคนคนมีหลายบ้านก็เงี้ยจำบ้านไม่ได้นี่
จงโอ้โหให้ข้า เย้ อุ้ย
ควันหลอกนะควันหลอกนะ
มีเป็ดมีเป็ดระวังเป็ดด้วย ซ้ายมือมีเป็ด คุณฟุก
พุกอยู่ตรงนี้เพื่อนตัวหนึ่ง
อ่า
เฮ้ยคิวจอหลังอุ้ยเฉินดัก
กูดัก
อืมแค่ต้องการสักพักผ่อน
อุ้ยไม่ได้ปลาแฟด วิ่งเข้าข้างในแล้ววิ่งเข้าข้างในแล้ว
ไอ้เหี้ยกัน
แป๊บนึงครับเล่นอยู่ไอ้เหี้ย
โอเค
แล้วคนจอโอเคไง รีบเหลือเกิน
เฮียออฟตกไอ้สไปร์ตกอีก
ตันเนี่ยตันน่ะตันน่ะ
โยกโยกเฉินโยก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 
ขวาขวา
เออ
แล้วไม่ไม่คิดจะช่วย
เออ
ทำไมเนี่ย
เพื่อนเหรอ เออไม่คิดช่วยเพื่อนเหรอ
เออช่วยเพื่อน
เออ
เอาไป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 
โอ้โหอีกเนี่ยมันวิ่งยัดเลยอะเมื่อกี้
ไม่เอา
ที่นั่นมันมัน skill ได้ห้าทีเลยเหรอวะ
ใช่ร่างอาจจะพลาดดี
เอาเฮ้ย
กูทิ้งลงแม่น้ำไปแล้ว
เอ้า เอ้ากูสาเกมมาอัลโหล
เพื่ออะไรแบงค์
โยน จะโยนเพื่อ
มึงโยนทำไมอ่ะ
ก็ไม่มีใครเล่น
แล้วยังไม่ได้บอกว่าจะเล่นเลย
ไม่มีใครพูดอ่ะเมื่อกี้ถามแล้ว
ไอ้เหี้ย
เพื่อนเลย ข้างบนข้างบน
แต่ชาแซมแต่ชาแซม
ไม่ใช่เซ่
หลังเข้า
ไม่รู้กี่โมง
เอาร้อยยี่ร้อยยี่
เอา
เอาอิด
One enemy remaining.
เออ ไซเว่นซันเสียงหลุดแล้ว
หลุดเหี้ยไม่มี
ไม่นะอิด ไม่นะเราเราไปกันสองคน
แกงต้มกุยละ
แต่แต่ก็ชิบหายดิ
มันไม่ซื้อหรอก เชื่อผมเชื่อผม
อยู่นี่สองตัวครับอยู่นี่สองตัว
หลังกล้องไงซันขวามึงอ่ะ
ฟันกัน
ร้อยสี่สองโยรุ
โอ้ย
บอกแล้วขวามึงเห็นไหม
เชี่ยอะไรเนี่ย
ไม่มึงหันไปทางวัดต้องไปบอกหลังกล้องขวามึง
กูยิงแล้วเมื่อกี้หลังกล่องกัน
เอ้า
ไม่กูแบงแบงแบงไม่เข้าเหรอ
ข้างบนมีเจ็ด เจ็ดข้างบน
โยรุโยรุเจ็บมาก
อืม อืม ไม่น่าโดนนะตอนมึงเบงอ่ะ
เจ็บมั่งแล้วเจ็บมั่งแล้ว
เจ็บมากเจ็บมาก
เจ็บมากคิวจอยอะ กาดไปตั้งร้อยนัดไม่โดนนี่มันรู้ไหมนี่
เล่นเล่นบนเฉยเล่นบนเล่นบนมันมาเพื่อน เสียงตีน
อิดกูแฝดได้ก่อนนะ ไปเลยเพื่อน
ไม่มีเพื่อน
กูกดได้อยู่อิดเช็คซ้ายไปเลยเพื่อนกูกดกดขวาอยู่เพื่อน
เย็ดแม่เอ้ยกูควันไม่ถูกเลยเหี้ย
หลังหลังคอนเทนเนอร์หลังคอนเทนเนอร์
โอเคกูไม่รู้จะกดไงแล้วเพื่อน
เอาเอาเอา ไอ้เหี้ยสัน
บ้านมันเพื่อนสกาย
สนับไม่โดน
อยู่ไหน
บ้านเราบ้านเรา
บ้านเราก็เหี้ยแล้ว
บ้านเราอีกแล้ว